สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความเสี่ยงภัยในชีวิตค่ะ ชีวิตที่เราใช้กันอยู่ทุกๆวันเนี่ย ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าประมาทและขาดการวางแผนที่ดีค่ะ ยังไงก็ตามแม้ใช้ชีวิตด้วย การวางแผนที่ดีและมีความรอบคอบขนาดไหนนะคะ แต่ในบางครั้งความผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ ซึ่งประเภทของความเสี่ยงภัยนั้นมีหลากหลายด้าน ได้แก่ หนึ่ง ความเสี่ยงด้านความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น สอง ด้านหนี้สิน สาม ด้านความปลอดภัย สี่ ด้านทรัพย์สิน ห้า ด้านสุขภาพ หก การเงินหรือการลงทุน เจ็ด อาชีพการงาน และ แปด ความเสี่ยงด้านสภาพแวดล้อมค่ะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันมีเทคนิคดีๆที่จะสามารถจัดการกับความเสี่ยงเหล่านี้ได้มาแนะนำให้ค่ะ หนึ่ง ประเมินความเสี่ยง ให้ลองลิสต์หรือเขียนความเสี่ยงภายในชีวิตของเราดูว่า เราต้องพบเจอความเสี่ยงภายในด้านไหนบ้าง เอ่อ เพื่อให้เราได้มองเห็นว่าความเป็นจริงแล้ว เราต้องพบเจอความเสี่ยงอะไรบ้าง ด้านไหนของชีวิตมีความเสี่ยงสูง และด้านไหนมีความเสี่ยงน้อยค่ะ สอง ลองกำหนดทางในการเลือกเพื่อจัดการให้ความเสี่ยงในแต่ละเรื่องนั้นลดลง เช่น ถ้าเราไม่อยากเจ็บป่วย ก็ควรออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรง ซึ่งความเสี่ยงภัยของแต่ละเรื่องนั้น อาจจะมีหลากหลายทางเลือก เอ่อ แล้วค่อยพิจารณาว่าทางไหนเหมาะสมที่สุด เพื่อที่ลดความเสี่ยงในเรื่องนั้นๆค่ะ สาม การบริหารความเสี่ยง เมื่อเราวางแผนแล้ว เราก็ต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงนั้น ก็ขอให้ตั้งสติ ใช้ปัญญาเอาชนะความ ความกลัวค่ะ ทำตามแนวทางที่กำหนดไว้ตั้งแต่แรก เช่น สมมติเราเจ็บป่วยขึ้นมา ก็ขอให้คิดว่ามันก็หายได้เช่นกัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อย่าไปตกใจกับผลของความเสี่ยงนั้น ไม่ว่าผลจะดีหรือจะร้าย หน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือทำใจให้ยอมรับกับผลของความเสี่ยงนั้นที่เกิดขึ้นให้ได้ค่ะ สี่ ประเมินผลการบริหารความเสี่ยง เมื่อความเสี่ยงในเรื่องนั้นๆผ่านไปแล้ว ให้ลองคิดทบทวนดูว่าเป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่า มีข้อผิดพลาดการบริหารความเสี่ยงตรงไหนบ้าง แล้วนำผลไปใช้กับการบริหารความเสี่ยงในด้านอื่นๆต่อไปค่ะ ในตอนนี้นะคะ ทุกคนประสบพบเจอความเสี่ยงภัยในด้านสุขภาพ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ซึ่งก็คือการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้การใช้ชีวิตของทุกคนนั้นเปลี่ยนไปค่ะ เอ่อสิ่งที่ป้องกันได้ดีที่สุดก็คือการฉีดวัคซีนนะคะ แต่ในขณะนี้ประเทศไทยของเรา วัคซีนยังไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ ไม่ได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพค่ะ สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสตลอดออกจากบ้านเพื่อทำให้ความเสี่ยงนั้นลดลงนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าความเสี่ยงภัยของแต่ละประเภทนั้นมีวิธีจัดการที่เหมาะสม แต่ก็ไม่มีวิธีไหนแบบดีที่สุดสำหรับทุกๆกรณีนะคะ และ แต่ละกรณีก็ไม่สามารถใช้วิธีเดียวกันได้เช่นกันค่ะ สรุปเลยนะคะ ชีวิตทุกชีวิตก็มีความเสี่ยง ไม่มีใครที่หลีกเลี่ยงได้แน่นอนค่ะ ชีวิตไหนที่ไม่มีความเสี่ยง ชีวิตนั้นก็ไม่มีโอกาสความก้าวหน้าค่ะ คนที่รักความก้าวหน้านะคะ ต้องกล้าเผชิญกับความเสี่ยงนั้นให้ได้ค่ะ โดยอาศัยเทคนิคและวิธีการในการบริหารความเสี่ยง ที่มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ